เจ้าตัว Arcane Eye Score นะครับผมซึ่งเจ้าตัว
Arcane Eye Score นะครับ
Arcane Eye Score เนี่ย reference ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัว Arcane Eye Score เนี่ยมันคือแบบ มันคือ All Star 3อ่ะแต่ว่าเจ้าตัว Arcane Eye มันถูกเปลี่ยนโมเดลมาเป็นเจ้าตัว Arcane Eye Score นะครับผมก็มีรวบรวมไอเทมที่เป็น All Star รุ่นที่ 3 เอาไว้ในบางชิ้นนะครับผมแล้วก็มีไอเทมใหม่เนี่ยอัปเดตเพิ่มเข้ามาด้วยความที่ว่าเจ้าตัวกาชา
อืม
All Star มันจะไม่มีไอเทมใหม่อยู่ในนั้นไง มันก็เลยต้องถูกปรับเป็นเจ้าตัว Arcane Eye Score นะครับผม
อืม
ก็กาชานี้เนี่ยจะขายถึงวันที่ 29 ตุลาคมนะครับผมก็ประมาณ
ตุลาคมนะครับ
2 สัปดาห์นะครับผมก็ก่อนเริ่มกิจกรรม Anniversary นะครับผมก็ด้านในเนี่ยมีไอเทมอยู่มากมายนะครับผมก็เห็นแล้วหลอนเหมือนกันนะตาเดียวมีปีก
ตาปีก
เป็นตาเป็นปีกนะครับเห็นแล้วแอบหลอนนิดนึงเหมือนกันนะฮะนี่ ก็มีไอเทมใหม่อยู่ประมาณ2ชิ้น3ชิ้นประมาณนี้นะครับผมมีหอกชิ้นหนึ่งครับมีถุงมือชิ้นหนึ่งนะครับผมแล้วที่เหลือก็เป็นไอเทมที่มีอยู่แล้วในเกมนะครับผมแล้วก็อันนี้เรามีแบบระบุที่ไอเทมให้ได้ดูกันด้วยนะ นะครับผมก็มีไอเทม SSR ทั้งหมด3ชิ้นไอเทม SSR นี่ก็คือหายากมากๆนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเป็นไอเทม
อืม
SR ที่รองลงมานะครับผมเป็นเจ้าตัว Magician Glove นะครับผมมี Curse Heart นะครับผมมี Odin Mask นะครับผมมีเจ้าตัว Celine Dress นะครับผมมี Celine Brush นะครับผมมีหอกใหม่หอกใหม่มันชื่ออะไรนะผมมองไม่เห็น
โพ อะไรอะ โพอะไรโพอาร์ม
Providence เหรอ Pro Hand เดี๋ยวอันนี้ตัวมันเล็กเดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกอันหนึ่งนะครับผมมี
ต้องไปดูใช่ครับ
Griffon Ear นะครับผมมี Shadow Rebellion ด้วยเป็นเสื้อกับรองเท้านะครับผมแล้วก็มี Shadow Ninja มาเตรียมตัวต้อนรับคาราชีพอย่างโอโบโรคาเกโร่ให้ได้หากัน
อ่า มีนินจาซาโดนินจา อืม
นะครับผมก็มี costume ที่บอกเขาบอกว่าเป็น costume ที่หายากมากๆเลย
อ่า
นะ
Evil Druid Cross นะครับ
เป็น costume ที่เท่แล้วก็หายากมากๆด้วย
เป็น กางเขนแปะหลังแล้วแค่นี้อันนี้ก็ดูดีมากนะครับผมใน
อยู่ ใน tier ระดับ 3 SR
อืม
นะฮะก็แรงมากๆนะฮะอ่ะโอเค นะครับผมก็เป็นเจ้าตัว seal card 1กับ seal card 2 นะครับเป็น 3 SR เหมือนกันนะครับผมก็เมื่อเปิดออกจะสุ่มรับ
ครับที่เป็น SNR
seal card MVP ไปนะครับผมแล้วก็อีก1ชิ้นเนี่ยจะเป็น costume Evil Druid Cross นะครับผมเป็น costume ที่ เท่มากๆเป็นไม้กางเขนอยู่ที่หลัง
เท่ ครับผม
นะครับผมแล้วก็มี
แล้วก็มีโพอาร์ม เฮลเบิร์ก
Pro Arm Halberd นะครับผมก็เป็นหอก
ฮาเบิร์ดนะครับผม
อาวุธที่ได้รับการพัฒนาการมาจาก
ภูมิภาคอื่นนะ
สไตล์ N Block นะครับผม
ขยะ
ถือ ได้ว่า ถือได้ว่ามีความทนทานแล้วก็มีพลังทำลายสูงนะครับผมก็คุณสมบัติของไอเทมหอกชิ้นนี้เนี่ยเป็นหอก2มือมีพลังโจมตี 200 หน่วยนะครับผมน้ำหนัก 300 นะครับผมสวมใส่ได้เป็น Swordsman High Class เนี่ยที่เลเวล 74 ขึ้นไป
74
มี 2 สล็อตสามารถสวมใส่การ์ดได้ 2 ใบ เมื่ออัพทักษะ Spiral Pierce หรือ Demon Brain เนี่ยคือถ้าเป็น Knight อ่ะเขาจะอัพ Spiral Pierce กันเขาจะได้
Spiral Pierce
Attack 40 หน่วยเมื่ออัพ
อืม
Spiral Pierce ที่เลเวล 5 แต่ใครอัพ Demon Bane ที่เป็น Paladin อ่ะที่เลเวล 5 จะได้รับ
Paladin ก็จะเป็น ก็
Attack 40 หน่วย
โอเค
นะครับผมแล้วก็ทุกๆใช่นะครับผม
นอกจากนั้นจะมีทุกๆ 10 base level จะได้เป็น Bandit Spear หรือ Holy Cross
Holy Cross แรงขึ้น 3% สำหรับหอกนี้นะครับผมแล้วก็เมื่ออัปเกรดเจ้าตัวหอกนี้เนี่ยไปจนถึงบวก 7 เนี่ยคุณจะได้รับค่าความเร็วในการโจมตีหรือ SPD บวก
หนึ่งเลย
1 แล้วก็ได้รับความเสียหายจากศัตรู ทุกขนาดอะลง 10% ก็คือเราได้รับ
อืม
damage เบาลง
โดนตีเบาลง
10% นั่นเองนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวหอกอันนี้เนี่ยนอกจากได้รับ
ครับ
damage ที่เบาลงแล้วเมื่ออัปเกรดไปจนถึงบวก 9 เนี่ยคุณจะได้รับความเสียหายก็คือสามารถสร้างความเสียหายของเจ้าตัว
ก็คือ
Bandit Spear แล้วก็ Holy Cross แรงขึ้นอีก 30% ด้านบนน่ะไอ้ทุกๆ
อืม
base 10 เลเวลอ่ะมันจะประมาณ 18-19% ไอ้ด้านล่างอีก 30% นะครับผมก็เกือบ 50% นะ
อืม
สำหรับเจ้าตัวหอกใบนี้ อันนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เมื่ออัปเกรดไปถึงขั้นบวก 11 เนี่ยจะสามารถใช้ skill Spear Quicken ที่เลเวล 10 ได้นะครับผมซึ่งต้องบอกหอกอันเนี้ย มันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะมันก้ำกึ่งระหว่างหอก Knight กับหอก Holy Cross กับหอก Paladin นะครับผมซึ่งถามว่ามันไปสุดสักทางหนึ่งไหมเนี่ย
อืม สักทางไหมมันก็
Bandit อ่ะมันสุดอยู่นะ
ครับ
แต่ว่า Holy Cross เนี่ยเกือบสุดเพราะว่าเขามีหอกเปรียบเทียบอย่างเจ้าตัว Under Ocean อยู่นะครับผมซึ่งเจ้าตัวหอกเปรียบเทียบอันนั้นเนี่ย
อ่า
damage ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเจ้าตัวหอกอันเนี้ยมากๆ
อืม
แทบจะไม่เห็นความต่างแต่ความต่างอาจจะอยู่ที่เจ้าตัวหอก Under Ocean สามารถนำไปทำ enchant แถวได้2แถว ซึ่งจะมีตัวคูณเผ่าเพิ่มขึ้นมาหรือตัวคูณขนาดเพิ่มขึ้นมาประมาณนั้นนะครับผม
อืมประมาณนี้ ถือว่าเป็นก็เป็นหอกที่
นะฮะ
เรียกว่าก็ใช้ได้
ใช้ได้ดีเลย
ทั้ง ดีเลยใช้ได้ดีเลย
นะฮะ rate ออกยากนะครับ rate เป็น SR นะครับผม
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตก่อน ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้
ปวดฉี่มากเช้า
ได้ครับพี่นัทได้ครับผมพี่นัท
ขอโทษด้วยขอโทษเดี๋ยวผมมานะครับผมรีบมา
โอเคนะครับผมคือรายการมันลากยาว <laughs> ยาวเกินไปนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมอีกหนึ่ง item ที่อยู่ในเจ้าตัวกาชาใบนี้ชื่อว่า Magician Glove นะครับเป็นกาชาที่เป็น Accessory นะครับผมในส่วนของเจ้าตัวถุงมือนั่นเองนะครับผมก็สวมใส่ฟิกข้างที่ข้าง left นะครับผมแล้วก็มีน้ำหนัก 50 หน่วยนะครับผมเลเวล base level เนี่ย 80 นะที่เป็น High Mage เท่านั้นนะถึงจะใส่เจ้าตัวถุงมือนี้ได้นะครับผมก็เจ้าตัวถุงมือนี้ เหมือนว่าคุณสมบัติบนสุดจะผิดนะครับผมเหมือนคุณสมบัติข้างบนเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีทางเวทมนต์ของธาตุไฟน้ำแล้วก็ลม3ธาตุเท่านั้นนะครับผมเพิ่ม2เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ 1% ทุกๆ2 base level นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับเป็นการเพิ่ม damage 2% 1% ทุกๆ base 2 level ตัวละครซึ่งมันจะได้เฉลี่ยรวมประมาณ 30% ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีการเจาะเกราะ ทางเวทมนต์ต่อ monster ทุกเผ่านะครับผม 50% นะครับผมแล้วก็มีการลดไล่แปรผันลง 10% นะครับผมเมื่ออัปเกรดไปถึงบวก 5 เนี่ยเขาจะได้ MDef 30 หน่วยนะได้ Regeneration SP 200% นะครับผมซึ่งถุงมือนี้เนี่ยจะทำให้คุณประหยัดการใช้ SP ได้เยอะมากๆนะครับผมเพราะว่ามัน Regen SP ไวมากนะ เมื่ออัปเกรดไปถึงบวก 7 นะครับผมก็จะเพิ่มความเสียหายทางกายภาพทางเวทต่อศัตรูทุกขนาดเนี่ย ทุกประเภทเนี่ย 10% นะครับผมมันเขียนว่าทุกประเภทนะฮะผมจำผิดนะครับผมแล้วก็เมื่ออัปเกรดไปถึงขั้นที่ 9 นะครับผมเพิ่ม damage ทางเวทมนต์ต่อ monster ประเภทบอสเนี่ย 20% นะครับผมก็เวทแรงขึ้นต่อศัตรูทุกประเภทเวทแรงขึ้นต่อศัตรูประเภทบอสนะครับผมแล้วก็ นี่ทางทีมงานเอาข้อความมาให้แล้วเขาบอกว่า ความสามารถเนี้ยของถุงมือชิ้นเนี้ยมันจะถูกแบนใน GVG และ PVP นะแล้วก็ MATK เนี่ยบวก 30 หน่วยด้วยนะนอกจากเจ้าตัว damage นะครับผมแล้วก็ทุกๆ base 2 เลเวลเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีทางเวทธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลม 1% นะครับผมจะเพิ่มแค่3ธาตุนะเพื่อนๆธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลม 1% นะครับผมก็ทุกๆ base 2 เลเวลนะครับผมแล้วก็มีเจาะเกราะ 50 เปอร์ลดไล่ 10 เปอร์นะครับผมแล้วก็บวกขั้น 5 ขั้น 7 แล้วก็ขั้น 9 เนี่ยคือมันจะเป็นคุณสมบัติ เหมือนในภาพนี้นะครับผมก็คือจะมี MDef 30 หน่วย Regen SP นะครับผมแล้วก็มันจะมีคุณสมบัติที่แทรกเข้ามาอย่างเจ้าตัวคุณสมบัติไป combo กับการ์ด High Wizard นะครับผมที่จะลดไล่แปรผันใน 30% แล้วก็ INT เนี่ยบวก 10 นะครับผมซึ่งมันไปหักออกจากเจ้าตัวการติดลบของเจ้าตัวลดไล่ของเจ้าตัวการ์ด High Wizard อีก 100% นะครับผมก็ช่วยขึ้นมานิดนึงถามว่า 30% เนี่ยช่วยเยอะไหมก็ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆสามารถสะสมอัตราระยะเวลาการลดไล่เนี่ยในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมกันได้นะครับผมก็มี INT บวกอีก 10 ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใส่ไฮวิหรือว่าเป็นการใส่ seal การ์ดไฮวินะครับสำหรับเจ้าตัวถุงมือนี้จริงๆถุงมือนี้เนี่ยถูก นำไปแบบว่าเอ้ยเป็นคู่แฝดหรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัวเซรินบอทที่อยู่ในกาชาใบนี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวถุงมือนี้เนี่ยคือเขาจะ damage เบากว่าเจ้าตัวเซรินบัตอยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะผมแต่ว่าถ้าหากใครที่ไม่มีเซตเซรินใส่เนี่ยถุงมือนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีแต่ว่าถ้าใครมีเซตเซรินอยู่แล้วเนี่ยเซตเซรินยังแรงกว่าอยู่นะฮะผมอ่ะโอเคซึ่งเจ้าตัวเซตเซรินก็ยังสามารถหาได้ในกาชานี้นะครับผมมีเจ้าตัวเซรินเดสนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวเซรินเดสเนี่ยจะมีค่า MATK บวกขึ้น 50 หน่วย มีการลดไล่ให้ 10% นะครับผมมีการเพิ่ม damage ทางเวทมนต์เนี่ยทุกธาตุเนี่ยอีก 10%จากเสื้อตัวนี้นะ ลด delay ให้ 10%ที่บวก 11 นะครับผม ลด delay ให้อีก 5%ที่บวก 12 นะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับผมมันมีเจ้าตัวเซรินบอสเคเมื่อกี้นะครับผมที่เมื่อสวมใส่กับเสื้อเจ้าตัวเซรินเดสอันนี้ทุกๆการอัปเกรด1ขั้นของเสื้อจะได้ MATK เพิ่มเติมขึ้นอีก 10 หน่วย แถมถ้าหากเจ้าตัวเสื้อเนี่ยบวกไปจนถึงขั้นที่ 9 อ่ะ มันจะได้ลดไล่เพิ่มอีก 5%แล้วก็ เจ้าตัวเมื่อเสื้อนี้อัปเกรดไปถึงขั้น 11 นะครับผมจะเพิ่ม damage เวทมนต์นะครับผมตามธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุดินธาตุ neutral นะครับผมอีก 10% นะครับผมเมื่อบวก 13 ก็คือเกราะจะไม่แตกนะครับผมแต่ว่ามันก็มี combo อื่นอีกนะครับผมซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยมันจะไป combo กับเจ้าตัวเซรีริบบอนซึ่งเซรีริบบอนมันหาได้จาก content ภายในเกมด้วยนะครับผมก็มี combo ให้กับเพื่อนๆก็คือจะบวก damage เวทนั่นแหละ นะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าเซตนี้ก็ยังเป็นเซตที่เพิ่มค่า damage แล้วก็ค่าพลังโจมตีทางด้านธาตุผลรวมน่าจะเป็นเซตที่ผลรวมสูงสุดอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็หากันได้ในกาชาใบนี้นะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัว Cursed Heart นะครับผมเป็นประดับสำหรับ Assassin Cross ที่มีการเพิ่ม damage ขนาดโดยเฉพาะเลยนะครับผมแล้วก็ผสมกับ crit damage เล็กน้อยนะครับผม ในเอาผม
มันเป็น
มันเปิดไม่ตรงจอนู้นกับจอนี้ไม่ตรงกันโทษทีครับผมก็เปิดให้เพื่อนๆดูแบบไม่ตรงนะฮะ เป็นประดับสำหรับ Assassin ที่ต้องการ damage จ๋าๆนะครับผมสำหรับ item ชิ้นนี้นะฮะ แล้วก็มี Odin Mask ใช่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง
โอดินแมส
item ยอดฮิตนะครับผมก่อนเริ่มกิจกรรม Anniversary นะครับผม
เห็นเพื่อนๆมีคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณที่เอากากโอดินเข้ามา
คือจริงๆแล้วหน้ากากโอดินในเกมมีจำนวนเยอะมากเพราะว่าเจ้าตัวหน้ากากโอดินเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกครั้งนี้นะที่มีการถูก resell
ครับ
นะครับผมเจ้าตัวหน้ากากโอดินเนี่ยถูก resell ประมาณนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว
หลาย หลายครั้งนะแต่เพื่อนๆก็ยังหากันอยู่
ใช่ มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมก็นั่นแหละฮะก็เอามาให้เพื่อนๆได้หาหรือว่าได้ใช้งานกันต่อนะครับผมสำหรับเจ้าตัวโอดินแมสนี้นะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวเซรินบลัสด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นประดับที่มีค่าลดไล่ที่สูงมากๆนะครับผมแล้วก็มีค่า
เซเลน สูงมาก
MATK ที่สูงมากเช่นเดียวกันนะครับ เป็น combo ที่ดีแล้วกันนะครับผมนี่มีเจ้าตัวหูกิฟฟอนเอีย
ครับ กิปปอน
เจ้าตัวหูที่บวกเลือดเยอะที่สุดนะครับ 15% นะครับผมแล้วก็มีค่าต้านทานกึ่งมนุษย์ 5% มี skill regen
มี HP Recovery ให้ด้วยนะครับลด Fix Cast อีก
มีสามารถใช้ skill Safety Wall ได้แล้วก็ เมื่อ skill Devo ถึงขั้น 5 เนี่ยมีลด fix cast ให้นะครับผม
แต่ลด Fix Cast ด้วย
มี Shadow Rebellion ให้นะครับผม
เห มือนจะเจาะรูได้เหรอใช่ไหม
ใช่ หูกิฟฟอนสามารถนำไปเจาะรูได้นะครับผมนี่นะครับก็ใช้เกิน
โอ้
10M บวก Anchor of Spirit นะครับ1ชิ้นนะครับผม
ครับ
Shadow Rebellion นะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ Shadow Ninja ครับมาแบบนี้ก็แน่นอนครับว่าเดี๋ยว Shadow 2เซตนี้ก็คือจะมี combo ครบเซตในอนาคตนะครับผม
อ่า
นะฮะ แล้วก็ในกาชาใบนี้เรามีการันตีกาชากันด้วยนะครับผมซึ่งการันตีเนี่ยจะเป็นการันตีหอกนะ
การันตีให้
เป็นการันตีหอกนะครับมีโอกาสสุ่มได้ถุงมือ
อ่า
โอกาสสุ่มได้หัวใจโอกาสสุ่มได้เสื้อนะครับผม มันจะมีคนเปิดรับการันตีไหม เป็นไปได้ใช่ไหม
ก็มีนะก็เป็นไปได้
ก็สำหรับใครที่เผื่อจะหาหอกใส่หรือจะหาถุงมือใส่นะครับผม
อืม